ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง FC และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่และการต่อนกเขาใหญ่ด้วยกันนะครับผม กับพ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับผม หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ พอกันคลิปนี้พอกันย่ามมึงแรกนะครับ ผมก็ไป แลนตรวจสอบสมรรถภาพร่างกายมานะครับว่าหันโอ้ เกือบบรอดคือกันครับเมื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับผม บ่คือไปตอนนกครับพี่น้อง ตอนนกนี่เบิดมือบ่กินข้าวกับมวน <laughs> กะเลยบ่ได้ไปไสนะครับผมมื้อนี้กะเลย พาท่านผู้ชมมาเบิง คลิปนี้เป็นการเปิดแบงนกนะครับ บ้านเซียนหมิวนะครับผม ก็มาฮอดบ้านอาจารย์ท่านนี้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนกอยู่ป่าอยู่นะครับผมว่านกลงอยู่ให้ถ่ายอยู่บ้านนะครับผมกะคลิปสิออกมาเป็นแบบใดนั่นกะฝากติดตามรับชม ไปน้ำกันได้นะครับผม ติดตามรับชมครับผม กะนั่งถ่าอาจารย์มิวได้สักพักนะครับผมกะ เพิ่นกะมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปสอบถามอาจารย์มิวนะครับว่า เพิ่นมีนกแบบใดแบ่งนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์มิว
ครับสวัสดีครับ
เป็นไดหมานบ่
บ่หมานดอก
อ๋อนี่นะครับผม
บ่หมานเลย
ไปกับไผมื้อนี้
ไปกับชลี
ไปกับเซียนชาลีนะครับผม มื้อนี้มีนก แบบใดแบ่งแน่มื้อนี้
หลิ่วตันครับเสียงใหญ่
หลิ่วตันเลยบ่
ตัน
เป็นนก
ปลา ลอยแล้วนกพะเนียดครับ
นกพะเนียดเนาะได้เฉลยหลายบ่
ครับ เลยหลายแล้วครับ
อ๋อนี่นะครับผม นกตัวใดอีก
นกเขาชวาสอง
โอ้นกเขาชวาก็มี
ครับ
นี่นะครับผม
ต่อทั้งสอง
นกต่อทั้งสองนะครับ ก็มี นก หลิ่วตันนะครับผมตัวหนึ่งแล้วก็มีนกเขาชวานำนะครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสิพาไป รับชมนะครับผม นี่นะครับผมตัวตนเพิ่นนะครับ เป็นนกหลิ่วตันนะครับผมเสียงกับประมาณที่เพิ่นคู่เมื่อกี้แหละครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม บัดนี้ก็มีแปลกๆน้ำนะครับผมนกตัวนี้ ขนหยองนะครับผมเห็นบ่พี่น้อง นะครับทั้งหน้าก็ เป็นหยองหยองเป็นคือเปียกน้ำนะครับแต่ทั้งหลังนี่หยองเลยนะครับผม ขนเปียกนะครับเป็นคือขนเปียกน้ำนะครับผมนี่นะครับ หลิ่วตันนะครับผมตัวนี้ เป็นนกต่อพะเนียดนะครับ นี่นะครับเห็นบ่ครับทั้งหน้าเนี่ยเป็นคือเปียกน้ำนะครับผม ทั้งหลังก็เป็นหยองหยองนะครับ นะครับเป็นหยองหยองเป็นฟู่ฟู่นะครับผม หายากพอสมควรนะครับผม เอาแต่หลิ่วตันก็หายากพอแห้งแล้วนะครับนี่นะครับผม คารมเป็นไดจานหมิว
ลมบางๆครับ
ฮะ
ลมบ่ค่อยหลายดอกครับ
คารมบ่ค่อยหลายเนาะ
เป็นนกขยันคู่
เป็นนกขยันคู่นะครับคารมบางๆนะครับผมต้นไม้อย่างเดียว
ครับต้นไม้อย่างเดียว
อายุกงจักปีแล้ว
4-5 ปีแล้วครับนก
อายุกง 4-5 ปีแล้วนะครับ มีหลุดบ่
บ่ครับ
บ่หลุดเลยนะครับผมหลิ่วตันนะครับตัวนี้
ส่งคืน
ถ้าหลุดนี่ส่งคืนนะครับผม นั่นนะครับ การันตีโดยเจ้าของนกนะครับ นี่นะครับผม ขนกระหยองนะครับ นี่นะครับไล่ลักษณะไล่เบื้องลักษณะท่าทางโตตนนะครับผม เสียงกับกลางไปไงพุ่นล่ะครับ นี่นะครับผม
หยองเต็มเอิก
หยองนะครับทั้งหน้าอึกกับหยองนะครับเห็นบ่พี่น้องนั่นเป็น คือขนเปียกน้ำทั้งเบิดเลยนะครับนั่น นี่นะครับผม แปลกอยู่นะครับ ขนหยองๆนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบงหลายปันไดตัวนี้
ผมว่า4,000ครับ
สี่เท่า
ครับ
บ่รวมทรง
บอครับ
โอ้สี่เท่าบ่รวมทรงนะครับผมนี่นะครับกันสนใจนี่กันมี
เสียงใหญ่
FC มีท่านผู้ชมเพิ่นสนใจนี่ติดต่อเบอร์ใดอาจารย์หมิว
062
062
109
109
1156
1156 นะครับผม 062 109 1156 นี่นะครับผมอาจารย์หมิวนะครับ
ครับ
ขันบ่ตันนี่ส่งคืนได้นะครับผม
การส่งคืนเลย
นี่นะครับผมโตตนเพิ่นนะครับ หลิ่วตันนะครับผมหลิ่วตันขนหยองนะครับ เป็นนกต่อพะเนียดนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง ขนข้อน่ะหยองเลยนะครับ นกแบบนี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหมานนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม หลิ่วตัน
เสียงใหญ่
เสียงกะกลางไปหาใหญ่พุ่นล่ะครับผมคาร่มกะบางๆนะครับเป็นนกขยันคู่นะครับผม กะสนใจกะติดต่อเซียนหมิวเข้ามาได้นะครับ 062 109 1156 นะครับผม 062 109 1156 นะครับผม สี่เท่าบ่ร่วมทรงนะครับ บัดนี้กาสิพาท่านผู้ชมไปเบิง นกเขาชวานกตอนะครับอีกสองตอนะครับผมจานมิวเพิ่นกับเปิดแบงค์คือกันนะครับผม นี่นะครับ มันเป็นจังใดเนาะนกเขาชวานี่ผมก็บ่ฮู้นะครับบ่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเป็นนกตอทั้งสอง
ครับ นกผู้เฒ่าครับ
ได้เฉลยหลาย
หลายแล้วครับ
อันสองตัวนี่แบ่งจังได ตัวละ
ตัวละ3 เท่าครับ
3 เท่าโอ้นี่นะครับผม เพิ่นกับแบ่งคือกันนะครับตัวละ3 เท่าบ่รวมทรงนะครับผม
เสียงใหญ่ขนาดเสียงน้อย
อ๋อตัวนี้เสียงน้อย
ครับ
ตัวนี้เสียงใหญ่
เสียงใหญ่
โอ้ มีเสียงใหญ่เสียงน้อยคือกันนะครับผม
ออดดี
เรื่องไล่เรื่องลักษณะนี่ก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองนะครับผมเบิ่งบ่เป็นนะครับผม
ออดดี
นี่นะครับ
นกเขาว้าว้า
เปิดแบงทั้งสองนะครับผม ตัวละ3เท่านะครับบ่รวมทรงนะครับผม กะสนใจก็ติดต่อเซียนหมิวเข้ามาได้นะครับ 0621091156 นะครับ 0621091156 นะครับผม นี่นะครับ ตัวละ3เท่าบ่รวมทรงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เสียงน้อยนะครับผม ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ นี่นะครับ สองต่อนะครับนกเขาชวานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมให้ผู้ติดตามให้ FC เบิ้งลักษณะเบิ้งลายเอานะครับผม กะโทรติดต่อสอบถามเจ้าของนกเพิ่นได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของนกเพิ่นได้นะครับผม ตกลงกันให้แน่ชัดนะครับผมถือใจจังค่อยตกลง ว่ากันไปนะครับ รายละเอียดก็สอบถามเจ้าของนกโดยเป็นการส่วนตัวเลยแหละครับสิได้หูรายละเอียดลึกซึ้งนะครับผม นี่นะครับ บัดนี้ระหว่างนั้นกะอาจารย์มิวเพิ่นก็เอามาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นนก2แกม3นะครับลังเทือกับ2ลังเทือกับ3นะครับผมเป็นนกต่อพะเนียดนะครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกตัวนะครับผม มีคู่อ่างน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
อ่างเกือบสุดแล้วครับ
โอ้อ่างเกือบตลอดนะครับผม
17 18ค่ำ
17 18ค่ำนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับผมค่าล่มจังได
ล่มน้าแล้วครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้ค่าล่มหนานะครับเป็นนกพะเนียดเนาะ
ครับ
ได้เฉลยหลายได้ยัง
เลยเป็ดเป๊ะลอยแล้วครับ
โอ้เฉลยเกือบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับเป็น
ผมเขาพุ่งเคาะผมกำลังเอาออก
ลังเทือมันกะ2ลังเทือมันกะ3เนาะแต่ว่าคู่อ่างหลาย
ครับ อ่าง17 18ค่ำหมดแล้ว
บู้อ่าง17 18ค่ำนะครับพี่น้อง โดนๆจังค่อยสิลุดคู่ธรรมดา
ครับ
นี่นะครับผม
ส่วนหมาอ่างหลาย
ส่วนมากสิเป็นอ่างหลายนะครับ ตัวนี้เปิดแบงหลายปันไดตัวนี้
สี่เท่าครับ
สี่เท่า
ครับ
บุรวมทรง
บอครับ
บุรวมทรงคือเก่านะครับผมสี่เท่านะครับ เซียนหมิวนะครับผมเป็นนก2แน่3แน่นะครับ กะคาล่มหนานะครับแล้วก็มีคู่อ่างหลายนะครับผมตัวนี้
เสียงก้างขึ้น
เสียงกลางขึ้นนะครับ กะสนใจก็ติดต่อสอบถามอาจารย์หมิวมาได้นะครับผม 0621091156 นะครับ 0621091156 ครับผม นี่นะครับ ตื่นกล่องแน่จักหน่อยนะครับผม ปะเนียดอาชีพนะครับผมเฉลยเกือบร้อยแล้วนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของนกเพิ่นมาได้นะครับผมก็พูดคุยติดต่อสอบถามกับเจ้าของนกเพิ่นได้เรื่องรายละเอียดนะครับผม ก็เบอร์โทรเพิ่นกะ0621091156นะครับผม0621091156ครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมรวมไปถึงอาจารย์หลายๆสุ่มหลายๆค่าย และผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ กะสำหรับคลิปนี้ก็มีเปิดแบง นกต่ออยู่2ต่อนะครับนกเขาใหญ่นะนกเขาชวาอีก2ต่อนะครับผม กะมีริวตันนะครับตัวหนึ่ง คาลมบางๆนะครับผม ขนหยองอีกนะครับตัวริวตันนั่นแล้วก็มี2กุกไป3นะครับลังเทือกับ3ลังเทือกับ2คาลมหนานะครับตัวนี้ กะ คู่อ่างหลายนะครับผมจานมิวว่า17 18ค่ำนะครับ แล้วก็มีนกเขาชวา2ต่อนะครับผมกะเพื่อมีท่านผู้ชมท่านใดสนใจ กะติดต่อสอบถามเซียนมิวเข้ามาโดยตรงเลยนะครับผมพูดคุยรายละเอียดเรื่องนกเรื่องราคา กะเบอร์โทรกะ 062 109 1156นะครับผม 062 109 1156นะครับ กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนำนะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ของเฮาเนี่ยแหละครับ ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานนะครับเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย
อะไรอะไร
มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์
บอกว่าอย่าขึ้น
สวัสดีครับ
ล้ม
พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม